สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของตู่นักคำนวณนะคะ สิบหน่วยล่างของ @pimmy ที่ เอฟ ซี ถามหามา ผลงานของน้าอ้วนค่ะส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของเฉินหลงนะคะ แล้วก็ดับแต้มของคนวันอังคาร แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของ @นู๋น้ำทิพย์กันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นเด่นสิบหน่วยบนของเขา แนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขแปดกับเลขเจ็ด ชุดข้อมูลนี้แอดเพิ่งเจองวดแรกเนาะ ส่วนสิบหน่วยล่างของเขานะคะ แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นร้อยสิบหน่วยบนนะคะ ชุดสี่ตัวของอาจารย์คม ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ ก็เลขสองกับเลขหกก็เข้าไปเนาะ สลากออกหกสองหก ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดแรกค่ะ สี่ตัวก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ ช่องที่สองนะคะ ก็จะให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง ช่องที่สามก็จะให้เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขสอง ของอาจารย์คมนะคะ เราก็จะมาดูร้อยสิบหน่วยนะคะ สี่ตัวค่ะ แต่จะเป็นสูตรที่สองของเขา ข้อมูลชุดนี้นะคะ ช่องแรกก็จะให้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง ช่องที่สองก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ช่องที่สามก็จะให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบของอาจารย์คมอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดเก้กันเลยนะคะ เป็นชุดทำมือค่ะ ชุดคู่โต๊ดนะคะ บวกคู่ท้ายแล้วก็บวกคู่ชน แนวทางงวดนี้ให้มาเก้าคู่ชุดก็จะมี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า แล้วก็สามศูนย์นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดเก้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของแอดชนะพลเป็นชุดเลขเด่นของเขา ก็อันนี้ไม่ได้ระบุพิกัดมาว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่างเนาะ อันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เจ็ดแปด อันนี้ไปออกข้อมูลชุดล่างเนาะ เลขสองก็ไปออกข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาก็จะให้เลขห้า เลขศูนย์ เลขเก้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขสาม ก็ให้เลขห้ามาชนกันสองตัวนะคะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเด่นบนล่างตัวเจาะสองตัวของ @เหนือ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ สองห้า สามห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามแปด สองศูนย์ สามศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าเก้า ของ @เหนือก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของตู่ นักคำนวณ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสอง ต่อมาจะเป็นตัวเจาะของเขานะคะ ก็จะมี ศูนย์สอง สองแปด ห้าสอง หนึ่งสอง เจ็ดสอง แล้วก็สองสามค่ะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นชุดสิบล่างกับหน่วยล่างของ @pimmy อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ เจ็ดแปด ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้สิบล่างของ @pimmy ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขสอง ส่วนหน่วยล่างของเขาก็ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขสอง ก็แนวทางงวดนี้นะคะ ให้มาเหมือนกันเลยเนาะ ใครชื่นชอบแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของน้าอ้วนนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะสองตัว ก็จะให้หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สองเจ็ด สองหก สองห้า สองสี่ เจาะสามตัวก็จะให้เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดสองหกนะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆของเขาแอดก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณของน้าอ้วนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดข้อมูลเลขดับกันบ้างนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นดับบนนะคะ ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขหก แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขหลงทางไม่น่ามาล่างของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์มา สลากออกเจ็ดแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขหลงทางไม่น่ามาล่างของนาคิโนให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับบนทุกหลักของญาณทิพย์ vip แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขสามนะคะ ก็แอดไม่เจอของเขาอยู่หลายงวดเหมือนกันเนาะ งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณของญาณทิพย์ vip ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับของเฉินหลงนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ ชุดนี้จะเป็นดับบนร้อยหน่วยของเขาให้เลขแปดมา สลากออกหกสองหกนะคะ หลักร้อยออกเป็นเลขหกกับหลักหน่วยก็เลขหกเนาะ ก็ถือว่าผ่านค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนร้อยหน่วยของเฉินหลงให้เลขเก้า ต่อมาจะเป็นดับล่างของเฉินหลง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมา สลากออกเจ็ดแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเฉินหลงให้ตัวเดิมคือเลขหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับแต้มสิบหน่วยบนของคนวันอังคาร อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกสองหกรวมกันได้เลขแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสิบหน่วยบนของเขาให้เลขสาม ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สาม หนึ่งสอง สองหนึ่ง สามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้า แล้วก็เก้าสี่ ต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา สลากออกเจ็ดแปดนะคะ รวมกันได้เลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของคนวันอังคารให้เลขสอง ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหก เจ็ดห้า แปดสี่ แล้วก็เก้าสามนะคะ เห็น เอฟ ซี คนสวยถามหามาอยู่เนาะ แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ